ณ ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนครสวรรค์ ยามนั้นยังมีตำนานเล่าขานถึงพระเกจิผู้เรืองนาม นามของท่านคือหลวงพ่อเดิมพุทธสโร แห่งวัดหนองโพ เรื่องราวกล่าวขานถึงอภินิหารแห่งบารมีของหลวงพ่อเดิม ดุจดังสายฝนที่ชโลมใจผู้คนให้ร่มเย็น วันหนึ่ง ณ หมู่บ้านใกล้เคียง มีช้างป่าตัวหนึ่งเกิดตกมัน ไล่ทำร้ายชาวบ้านจนขวัญหนีดีฟอ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ด้วยความหวังสุดท้าย ชาวบ้านจึงพากันไปกราบหลวงพ่อเดิมที่วัด หลวงพ่อเดิมท่านมิได้แสดงอาการตกใจแม้แต่น้อย ท่านเพียงหลับตาลงนิ่งสงบชั่วครู่ จากนั้นจึงหยิบไม้เท้าที่ท่านใช้ประจำ ก้าวเดินออกจากวัดอย่างไม่เร่งรีบ มุ่งหน้าไปยังทิศที่ช้างป่าอาละวาด ชาวบ้านตามไปติดๆด้วยใจระทึก เมื่อไปถึงหลวงพ่อเดิมท่านยืนนิ่งสงบอยู่เบื้องหน้าช้างป่าตัวมหึมา ด้วยแววตาเปี่ยมเมตตา พลางยกมือขวาขึ้น พนมมือ แล้วพึมพำบทสวดอาราธนาคุณพระรัตนตรัย พร้อมกับวาดมือออกไปเบื้องหน้า ช้างป่าที่กำลังกราดเกรี้ยว กลับชะงักงัน ร้องเสียงอู้อี้ แล้วทรุดตัวลงคุกเข่าหมอบกราบอยู่แทบเท้าของหลวงพ่อเดิม ราวกับสัตว์เลี้ยงผู้ซื่อสัตย์ สร้างความประหลาดใจแก่ชาวบ้านยิ่งนัก จากวันนั้นชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิมก็ขจรขจายไปทั่วทุกสารทิศ ด้วยเมตตาบารมีที่แผ่ไพศาล ดังพุทธคุณที่คุ้มครองปกปัก พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลมาขอพึ่งพิงบารมีท่าน วัตถุมงคลที่ท่านสร้างไม่ว่าจะเป็นมีดหมอ ตะกรุด หรือรูปเหมือน ล้วนเป็นที่เลื่องลือในความศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันภยันตราย และนำพาความเจริญ ดังคำกล่าวที่ว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิม มีคุณวิเศษเหลือคณา ท่านได้สร้างคุณูปการมากมายแก่วัดและชุมชน จวบจนวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ท่านก็ยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนมิเสื่อมคลาย ตราบจนทุกวันนี้ พุทธคุณและอภินิหารของหลวงพ่อเดิมยังคงเป็นที่กล่าวขานสืบไป ชั่วนิรันดร์